คือเว็บไซต์ฮะ
ค่ะเว็บไซต์เลย
ใน ITA เนี่ยไปบังคับไว้เลยหน่วยงานภาครัฐคุณต้องมีช่องทางแจ้งเรื่องการทุจริตของเจ้าที่ของหน่วยงานอย่าลืมนะครับแมวจับหนูเนี่ยไม่ใช่ปปช.หน่วยเดียวนะครับ
ครับ
ทุกหน่วยเนี่ยอธิบดีหน่วยงานถ้าลูกน้องทุจริตเขามีอำนาจจัดการนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางของกรม คุณร้องเรียนที่กรมได้เราบังคับเลยช่องร้องเรียนการทุจริตต้องแยกจากห่างจากเรื่องร้องเรียนทั่วไปไปแจ้งทางเว็บไซต์
ค่ะ
แล้วคุณเพื่ออะไรเพื่อให้หน่วยงานปกปิด
อืม
อืม
ชื่อผู้ร้องของปปช.
อืม
เช่นกันครับท่านเข้าไปเว็บไซต์ปปช.เลยครับ
ค่ะ
nacc.go.th เนี่ย เห็นความไม่ชอบมาบางคนปุ๊บเข้าไปในที่แบนเนอร์นะครับงานปราบปรามการทุจริตนะครับคลิกเข้าไปเลยมีให้เลือก
ครับ
ระหว่างแจ้งเบาะแส
อืม
ช่องหนึ่งกับอีกช่องหนึ่งเป็นช่องร้องเรียน
ครับ
ทั้งสองช่องเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะช่องแจ้งเบาะแสเนี่ย ถูกปปชเนี่ยถูกบังคับเลยเจ้าที่ปปชห้ามเปิดเผยผู้แจ้งเบาะแส
ค่ะ
อืม
ถ้าปปชเปิดเผยปปชโดนทั้งวินัยโดนทั้งอาญาเสีย
ปลอดภัย
อืม
เองและสองเท่าด้วยนะครับ
อืม
อืม
หาก
ปลอดภัย
นี่
ฐานความผิด
แน่นอน
ขึ้นหน้าจอให้แล้ว
ปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม
ผู้แจ้งก็สบายใจอืม
แล้วก็ถ้าเลือกไม่แจ้งเบาะแสเลือกร้องเรียนเลยก็แจ้งเลย
ครับ
ค่ะ
ว่าร้องเรียนข้าราชการตำแหน่งอะไรชื่ออะไรตำแหน่งอะไรมีพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ ร้องขอได้เลยว่าตัวเองจะเปิดเผยตัวตนหรือ
หรือไม่เปิด
ไม่เปิดเผยตัวตนกับปปช.
อืม
อืม
ถ้าเปิดเผยมีข้อดีตรงที่ปปช.ติดต่อกับผู้ร้องได้ง่ายต่อให้เปิดเผยกับปปช.ปปช.ก็ต้องปกปิดแต่ถ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่เปิดเผยก็ได้ครับเป็นสิทธิ์
อืม
แล้วปปช.ก็เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้แล้วก็เน้นมากขึ้นการร้องเรียน เอาเลยครับ
อืม
เราปกปิดแน่นอน
ครับ
นะครับไม่ใจไม่เลยตั้งแต่ชั้นร้องขึ้นมา แล้วก็แนวโน้มที่กำลังจะทำมากขึ้นอีกนิดนึงครับก็คือเรื่องริบทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินตอนนี้
อืม
แล้วก็ องค์กรระหว่างประเทศแนะนำบอกว่าการที่เอาคนเนี่ยทำผิดการทุจริตไปจำคุกคดีอาญาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผล
ริบเลยอืม
เช่น เขาอาจจะไปเข้าไป ศาลพิพากษาจำคุกแต่รอลงอาญาก็ดี
อืม
จำคุกแต่เข้าไปในคุกประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษออกมาก็
เดี๋ยวก็ออกมา
ค่ะ
ดีเพราะฉะนั้นองค์การระหว่างประเทศเนี่ยแนะนำเราว่าต้องใช้วิธีการริบทรัพย์สินควบคู่กันไปด้วยเพื่อลดของการ
อืม อืมอืม
อืม
จงใจของการทุจริต ล่าสุด3ปีล่าสุดปปช.ก็เลยเน้นเรื่องนี้มากขึ้น ริบทรัพย์สิน ปี65 1,000 ล้าน
ครับ ครับ
66 1,600 ล้านพอ67ปีล่าสุดเพิ่มเป็น 2,400 ล้าน ส่งอัยการเพื่อร้องเอาศาลให้ริบทรัพย์สินของคนทุกกรรมทุจริต
อืม
มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นมีจำนวนมูลค่า นำเงินเข้าแผ่นดินมากขึ้นครับ
นี่นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะฮะเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับกลับขอบพระคุณท่านทวิชาตินิลการครับผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ที่วันนี้มาพูดคุยในรายการครับขอบพระคุณครับ
อืม ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชัดเจนนะฮะเรื่องราวของการทุจริตของหน่วยงานราชการมีการประเมินในส่วนของทั้งคุณธรรมด้วยในเรื่องของความโปร่งใสด้วยในการดำเนินการทั้งหมดของหน่วยงานภาครัฐแล้วก็จะขยายต่อไปในส่วนของภาคเอกชนด้วย
ใช่ก็คือเป็นการทำงานเชิงรุกแหละตอนนี้นะคะมีนักสืบด้วยนะเดี๋ยวนี้เหมือนนอกเครื่องแบบเลยเนาะ
ใช่ ถูกต้องแล้ว
แฝงตัวเข้าไปอยู่ในทุกที่
คนแจ้งก็ไม่ต้องกลัวด้วยสามารถ่แจ้งในแพลตฟอร์มของ
ใช
IT ได้
ใช่ค่ะ
คนแจ้งก็จะมีความปลอดภัยด้วยไม่ต้องกลัวอันตรายต่างๆด้วยนะฮะก็เข้าไปที่แพลตฟอร์มนะฮะของทางปปช.แล้วก็เข้าไปแจ้งเบาะแสร้องเรียนต่างๆได้เลยคุณผู้ชมครับตามที่เราได้มีการนำเสนอข่าวไปนะครับปิดท้ายกันละกันเป็นเรื่องดีๆนิดนึงคุณผู้ชมในปี 2568 ต้องบอกว่าโอกาสไทยทำได้จริงปีนี้ประเทศไทยเนื้อหอมมาก
เนื้อหอมมาก
ภาคลงทุนภาคธุรกิจต่างๆนี่ต้องบอกว่าโอ้โหต่างชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรื่องของ EV ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเรื่องของชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงต่างๆนี่เขาเรียกว่าหอบเงินลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยเอาตัวเลขคร่าวๆนะน้องเมย์คุณผู้ชม 800,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนี่เป็นตัวเลขที่สวยงามมากในปีนี้เนาะ
โอ้โห ใช่ค่ะก็เตรียมพร้อมเลยค่ะว่าประเทศไทยปีนี้นะคะพร้อมรับนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุนที่ประเทศไทยแล้วก็ถ้าได้บอกว่าอย่างที่บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยจะมีการสนับสนุนการลงทุนจาก BOI ต่างๆเข้ามาเอื้อความสะดวกให้นักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศเราเนี่ย เป็นไปด้วยความราบรื่น
แล้วก็เรียบร้อยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่สร้างงานสร้างอาชีพนะ
อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV นะฮะชิ้นส่วนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า PCB อย่างเงี้ยนะครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งอุตสาหกรรมคือ Data Center และก็ Cloud Region ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมดิจิทัลที่รัฐบาลสนับสนุนและก็ส่งเสริมด้วยรวมถึงอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต
อือหือ
แล้วก็มีอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนด้วยนี่คือ5หมวดหมู่ครับที่ต้องบอกว่าเตรียมหอบเงินลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยกว่า 800,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวเยอะมาก
ใช่แล้วตอนนี้รัฐบาลก็เร่งส่งเสริมเลยนะบุคลากรในสาขา
เหล่านี้เนาะ
ใช่ในสาขาเหล่านี้วิศวกรรมวิทยาศาสตร์กว่า 300,000 คนเลยค่ะเพื่อรองรับการจะเข้ามาลงทุนของต่างชาติเดี๋ยวบอกเลยว่าเด็กไทยเตรียมพร้อมไว้เลย
นี่ ใช่แล้วนะครับแน่นอนทั้งเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษา ODOS นะครับ1อำเภอ1ทุนการศึกษาที่จะมอบให้กับน้องๆด้วยนะฮะนี่คือประโยชน์ล้วนๆฮะที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะครับจากการดำเนินการในการบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามเราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ในวันอังคารที่ 14 มกราคมนี้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเวลา 7:30 น.ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์เวลา 18 นาฬิกาณ ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
เกาะติดการทำงานของรัฐบาลในรอบสัปดาห์ แจ้งทุกประเด็น ชัดทุกนโยบาย ตอบทุกข้อสงสัยของประชาชน กับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จิรายุห่วงทรัพย์ ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
เกษตรกรผู้ยากจนคนค้าขายเป็นหนี้ไม่เกิน 2,500,000 บาท โดยนำที่ดินไปจำนองขายฝากหรือสัญญากู้เงิน ทั้งหนี้ในระบบที่มีคำพิพากษาและหนี้นอกระบบเราช่วยท่านได้ ติดต่อขอยื่นกู้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ ธกส.ทุกสาขาตามภูมิลำเนาโทร 02-280-7750 ดอกน้อยผ่อนนานสงวนที่ดินกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เฮ้ยไปก่อนเว้ย
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลง เอายังไงเนี่ยท้ายรถอะ คือ ว่า ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส.
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมพิธีสืบพระชะตาหลวงประเพณีมงคลของชาวล้านนาภายในงานพบกับพิธีหอมบุญถวายเจ้าเหนือหัวพิธีแห่ไม้ค้ำโพสาธิตภูมิปัญญาในการจัดเตรียมเครื่องประกอบพิธีกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการละเล่นต่างๆและการสาธิตกาดมั่วระหว่างวันที่ 13-20 มกราคม 2568 ณ สวนสรานรมและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน งานกลุ่มทำคนเดียวไม่ได้นะ พร้อมใจกันเปย์เพื่อนขนาดนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆนั่นไงงานกลุ่มแต่มีการทุจริตติดสินบนให้เพื่อนทำรายงานกลุ่มอยู่คนเดียวแบบนี้ถือว่ามีความผิดร่วมกันทั้งกลุ่มเลยนะครับ น้องๆครับ งานกลุ่มเป็นงานที่สมาชิกทุกคนต้องทำด้วยกัน มีการแบ่งหน้าที่กันทำงาน และรับผิดชอบร่วมกัน เพราะได้คะแนนเท่ากันทุกคน จะยกให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งทำงานกลุ่มอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับแถมยังมีการติดสินบนให้ของกำนันเพื่อนอีกต่างหาก แบบนี้ผิดทั้งคนรับและคนให้ อย่าหาทำเลยนะครับ งานกลุ่มเป็นงานที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันทำงานตามหน้าที่ให้ดีที่สุดทำได้อย่างเนี้ยพี่แน็กให้เต็ม10ไม่มีหักเลยครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.
กลับมารับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกาค่ะนายธีรุต สุภวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่บ้านพอดหมู่ที่ 1 ตำบลชลคราม อำเภอดอนสักหลังจากเกิดเหตุคลื่นซัดฝั่งและน้ำทะเลหนุนสูงโดยพื้นที่แห่งนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเนื่องจากเป็นพื้นที่รับลมโดยระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรบ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลังรวมถึงร้านอาหารริมเขื่อนกันคลื่นนอกจากนี้น้ำทะเลยังล้นข้ามถนนเข้าบ้านเรือนก่อนจะลดระดับลงในเวลาต่อมาซึ่งนายธีรุตได้มอบถุงยางชีพให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนจะไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันคลื่นตรวจท่าเรือสีพรานเฟอรี่และท่าเรือราชาเฟอรี่พร้อมเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยในการเดินเรือเพราะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้บริการจำนวนมาก ทางด้านจังหวัดบึงกาฬวันนี้อากาศหนาวเย็นอุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศาเซลเซียสส่วนยอดภู 7-8 องศาเซลเซียสมีหมอกลงและลมกระโชกแรงส่งผลกระทบต่อชาวบ้านใน 8 อำเภอโดยเฉพาะพื้นที่ริมแม่น้ำโขงภูลังกาและภูวัวผู้สูงอายุต้องออกจากบ้านมารวมกลุ่มผิงไฟเพื่อคลายความหนาวเย็นนอกจากนี้ได้เกิดไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนที่บ้านหนองจันหมู่ที่ 5 ตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลโดยอาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจรบวกกับมีลมพัดแรงทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วลามไปบ้านข้างๆได้รับความเสียหายบางส่วนทางจังหวัดบึงกาฬจึงประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนระมัดระวังไฟไหม้เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งพร้อมทั้งขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆป้องกันความหนาว ส่วนที่จังหวัดหนองคายอุณหภูมิก็ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยตามภูสูงในอำเภอสังคมและริมฝั่งแม่น้ำโขงอยู่ที่ 7-8 องศาเซลเซียสส่วนพื้นราบอยู่ที่ 9-10 องศาเซลเซียสประชาชนต้องสวมเสื้อผ้ากันหนาวเพื่อความอบอุ่นซึ่งอุณหภูมิลดต่ำลงส่งผลให้เกิดทะเลหมอกเหนือลำน้ำโขงนักท่องเที่ยวจึงพากันขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นและชมทะเลหมอกบนภูหนองกันอย่างคึกคัก การประชุมวุฒิสภาวันนี้มีวาระกระทู้ถามเป็นหนังสือและกระทู้ถามด้วยวาจาเช่นเรื่องโครงการพัฒนากองเรือประมงนอกน่านน้ำของประเทศไทยเรื่องมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในปี 2568 และเรื่องมาตรการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วจากนั้นมีวาระพิจารณาเรื่องด่วน2เรื่องคือร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงปี 2558 และร่างพรบกำหนดภาษีส่วนเพิ่ม เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองมอสตาทางตอนเหนือของกรุงปรากทางหลวงของสาธารณรัฐเช็กส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 6 คนและอีก 6 คนได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเพลิงได้ประทุขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณหลังเที่ยงคืนหรือย่างเข้าสู่เช้าวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้ความพยายามอยู่นานนับชั่วโมงจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้จากการสอบหาสาเหตุพบว่าต้นเพลิงมาจากเครื่องทำความร้อนระหว่างเกิดเหตุมีลูกค้าประมาณ 30 คนวิ่งหนีออกจากร้านอย่างแตกตื่น ส่วนที่อิตาลีมีเหตุหิมะถล่มในพื้นที่เล่นสกีบนยอดเขาบริเวณพรมแดนอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์โดยมีนักเล่นสกีที่ประสบเหตุ 5 คนในจำนวนนี้ 3 คนเสียชีวิตส่วนอีก 2 คนได้รับการช่วยเหลือนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าหิมะทลายลงมาจากหน้าผาซัดนักเล่นสกีที่เคราะห์ร้ายถลายลงเนินด้านล่างลึกหลายร้อยเมตรการช่วยเหลือต้องใช้เวลาขุดหิมะอยู่นานหลังเกิดเหตุทางการท้องถิ่นได้ประกาศเตือนภัยและสั่งห้ามนักเล่นสกีเข้าพื้นที่เพื่อความปลอดภัย กลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปในข่าวภาคเที่ยง NBT News ค่ะ
กฎหมายใกล้ตัวกว่าที่คิด ทุกเรื่องในชีวิตล้วนมีกฎหมายเกี่ยวข้อง พูดคุยง่ายๆ กับทนายความ ให้เข้าใจทุกประเด็น ลองเธอมาคุย ทุกวันเสาร์เวลา 11:05 น.ทาง NBT 2 HD เพราะกฎหมายเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องรู้
รอเธอมาคุยมาคุยกันเลย
ปอยทำอะไร
เอ้า ก็ซื้อพรบรถจักรยานยนต์ออนไลน์ไงครับพี่
ซื้อพรบรถจักรยานยนต์ทางออนไลน์ได้ด้วยเหรอ
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดเนี่ยเขาสามารถทำพรบออนไลน์ได้แล้ว ทางเว็บไซต์ rvp.co.th ทาง Line @irvp จากนั้นทำตามขั้นตอนที่กำหนดได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าสะดวกรวดเร็วง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว
ทุกปัญหานั้นมีทางออก แค่เราช่วยกัน ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุข เราพร้อมรับฟังเป็นวิธีมีทาง
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันนะครับกับ NBT มีทางออกนะครับเริ่มต้นสัปดาห์กันนะครับวันนี้วันจันทร์เลยครับแล้วก็มาพร้อมกับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะก็มาพร้อมกับเรื่องที่อาจจะดูไม่ได้เย็นเหมือนกับอากาศนักสักเท่าไหร่นะครับอยู่กับผมวันพุธนาถคุณพลินนะครับวันนี้ยาวๆกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเรื่องใดก็ตามที่เป็นปัญหาและเราเอามาพูดคุยกันเพื่อที่จะช่วยกันพยายามในการที่จะหาทางออกกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆนะครับวันนี้เช่นกันครับเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่เราน่าจะได้ยินกันมา เป็น ระยะระยะนะครับและเรื่องนี้นะฮะเป็นปัญหาเพราะว่าเป็นภาระให้กับทางภาครัฐด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งก็สร้างความรำคาญใจหรือแม้แต่เป็น ปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนและอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนของเรากันด้วยนั่นก็คือปัญหาการขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน